แล้วนะวันนี้แบบหนูสู้มากับลูกสาวหนูในครรภ์อะพี่รู้ไหมเขาเป็นเด็กที่แบบไม่เคยทำให้หนูมีภาวะอะไรเลยนะตั้งแต่ท้องอะเขารู้มากเลยพยายามบอกเขาตลอดเวลาที่ไปโรงพยาบาลเราจะเจอกันเดือนละครั้งอะไรเงี้ยบอกเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอป้าแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะไปดูเราอัลตราซาวด์ด้วยกันนะลูกหนูทำไอจีลูกหนูขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บความทรงจำอะ โพสทุกอย่างว่าแบบเนี่ยป้าดูแลแม่ดีมากๆเลยนะตอนแม่ท้องแต่คือเขาบล็อกหนูไปไม่เคยถามหนูเลยว่าหนูมีชีวิตอยู่ยังไงอะ หนูอุ้มท้องลูกหนูมาหนูรักลูกหนูแบบสุดๆนะพี่ นะวันนี้แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยหนูเพิ่งอายุ26เองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เหอะแบบทิ้งลูกคนนี้ไปลืมน้องไปหนูพยายามทำหลายครั้งอะพี่แต่แบบหนูทำไม่ได้อะหนูทิ้งลูกหนูไม่ได้อะไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นหนูต้องมานั่งรายการเนี้ยหนูคิดถึงลูก หนูรักลูกคนนี้มากอะพี่พี่ช่วยหนูเถอะหนูใจจะขาดมาหลายวันนะพี่หน้าลูกหนูยังไม่เห็นลูกหนูอยู่บ้านไหนหนูยังไม่รู้อะ หนูสู้กับเขามาสองคนอะหนูพยายามบอกตัวเองตลอดว่า แม่จะแบบทำให้หนูออกมาแข็งแรงที่สุดแม้กระทั่งแม่โดนทิ้งในวันนี้ พี่รู้ไหมเขาคลอดออกมาเขา ไม่ได้เข้าตู้อบเขาเป็นเด็กแบบสู้ชีวิตมากอะพี่
อืม
เป็นโควิด
หนูคิดถึงลูกอะณวันนี้หนูขอเห็นหน้าลูกหนูหน่อยหนูขอ
ตอนท้องเป็นโควิด
ลูกหนูหน้าเป็นยังไงตอนนี้หนูคิดถึงใจจะขาดอะ
เอาลูกคืนอย่างเดียวไม่ต้องการอะไร
หนูบอกเลยว่าณวันนี้หนูอโหสิกรรมให้หมดหนูไม่เคยโกรธเลยหนูยังรักเขาเหมือนเดิมในสิ่งที่เขาทำให้หนูเรามีความทรงจำดีๆต่อกันวันนี้เรามีลูกที่น่ารักมากน้องน่ารักมากไม่โกรธแล้วก็จะไม่เอาคดีความอะไรกับทางบ้านเขาทั้งสิ้นแต่ขอหนูเจอหน้าลูกวันนี้หนูไม่อยากกลับสุพรรณไปตัวเปล่าอ่ะพี่หนูทรมานสุดๆอ่ะหนูพยายามต่อสู้ทุกคืนพยายามติดต่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะเจอหน้าลูกอะพี่
ขอ
พี่หนุ่มครับ
ครับ
คดีนี้พี่ขอรับทำเอง
พี่จะรับทำนะคดีนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่รับนะเป็น
เดี๋ยวพี่ จะฟ้องคดีนี้เอง
โอเค
ของ
มาเอาลูกมาให้หนูดูหน่อยได้ไหมวันนี้ หนูจะไม่ทำอะไรครอบครัวมาเลย มาให้หนูเจอหน้าลูกหนูหน่อย
ฝ่ายชายก็ไปแล้วก็นั่นคือแม่เขาอุ้มลูกออกไปเลย
ค่ะ
อ๋อนี่คือคุณหมอที่ดึงหนูอะ
แล้วบุกเข้ามาในบ้านคุณเลยเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หมอกระชากแล้วคุณก็พยายามจะไปเอาลูกคืนถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
คุณเพิ่งผ่าคลอดมาด้วยไม่ใช่เหรอกี่เดือนท่านเนี่ยหลังจากคลอดมา
ผ่าคลอดมา ก็1เดือนนิดๆ
เดือน
เดือนเดียวนะ
ค่ะ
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 แล้วหมอก็ไปพาแม่ไปแล้วก็ไปอุ้มลูกออกมาอย่างนี้นะ
ค่ะ
อันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
21 มีนาค่ะ
21 มีนา
ค่ะ
อ้าวแล้วเขายังไม่ได้หย่านมเลยนะเด็กอ่ะ
ก็ไม่กี่วันเอง
ยังค่ะยังไม่อยาก
ยังไม่หย่านม
เด็กเดือนได้มั้ง
อันนี้ถือบุกรุกได้ไหมเนี่ย
บุกรุกครับ
บุกรุก
นี่บุกรุกนะคุกนะ
บุกรุกครับไอตัวพ่อเนี่ย
ที่ข้อสอบกันก็คือใครเป็นคนเอาเด็กแก้ว
แม่ สาว
ไอตัวคุณย่าเนี่ยครับที่เอาเด็กไปเนี่ยจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กต่ำกว่า15
เนี่ยกำลังอุ้มเนี่ยค่ะ เนี่ยสู้เขาสู้กับลูกสะใภ้
ปี ไอกรณี
เฮ้ย
ลุมเลย
นี่หมอทำไมทำอย่างนี้วะ
พี่ดูดิ
เขาจะเอาลูกเขาคืนน่ะ